อะไรนะ เฮ้ย นางเผือก เฮ้ยนางเผือก นางเผือก นี่ครับ
สวยมากเลย อุ๊ย ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ
เฮ้ย ทุกคน
ข้าขอบคุณเจ้ามากเลย
เดี๋ยว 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 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนนะ วันนี้ผมมากับน้องต้นไผ่ด้วยนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะขึ้นไปหานางเผือกนะทุกคนนะ ผมเนี่ย มีอะไรบางอย่างจะเซอร์ไพรส์นางนะทุกคนนะ ก็เป็นรองเท้านะทุกคนนะ นี่นะ ก็จะเป็นรองเท้าประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็อันนี้ผมมีอันนี้คู่สำรองนะทุกคนนะ แล้วก็ผมจะมีคู่สีดำสวยๆเลยนะ ก็เก็บไว้ในหลังกระเป๋านะทุกคนนะ อันนี้ก็จะไปแบบว่า หลอกๆนางนะทุกคนนะ ก็แกล้งนางนะ ว่านางน่ะจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมนะค่อยเอารองเท้าอีกคู่หนึ่งเนี่ย เซอร์ไพรส์นางอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็โอเคครับผม ก็เพื่อไม่เสียเวลากันดีกว่านะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเรานะรีบขึ้นไปกันเลย ก็ก่อนจะไปนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากพี่ FC ท่านละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องต้นไผ่เนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม ไปครับ นี่นะครับทุกคน ผมกับน้องต้นไผ่ก็เดินขึ้นมาได้ ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนนะ ก็ขึ้นมาจากนู้นเลยนะทุกคนนะ เดินมาจากฝั่งนู้นเลยนะครับผม ก็ไกลพอสมควรนะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะพี่ FC นะ ไปครับ เดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกันดีกว่านะทุกคนนะ อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วทุกคน ข้างหน้านี่ครับ เจอไหมพี่ น้องต้นไผ่เนี่ยไม่เคยมาแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะชวนน้องต้นไผ่เนี่ยมาเป็นเพื่อนผมครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ผมน่าจะเซอร์ไพรส์นางนะ เป็นรองเท้าสองคู่นะ คู่แรกก็จะเป็นสีแดงนะทุกคน จะหลอกนางนะ ก็ค่อยเซอร์ไพรส์นางอีกคู่หนึ่งนะ เนี่ยครับทุกคน ผมเดินมาถึงแล้วนะ ไม่เจออะไรครับทุกคน ต้นไผ่ เป็นไงสวยไหม ชอบไหม น้องเนี่ยน่าจะชอบนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางที่ นางเผือกเนี่ยเขาออกนะ เจอไหมพี่ จะเป็นสะพานนะ เหมือนข้างในเนี่ย จะเป็นเมืองอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่มองเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ผมก็อยากจะเข้าไปนะ แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปก็ไม่เจออะไรนะทุกคน ผมเคยเดินไปแล้วนะ ไปต้นไผ่เดี๋ยวเราเนี่ยก่อไฟกันดีกว่า ครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยหาที่ดีๆก่อไฟกันดีกว่านะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเก็บของไว้ นี่ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาฟืนกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะผูกไปด้วยนะ ไประวังเป็นขาดนะ ไป ชิลเลยดิ นั่งชิลเลย หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง ไม่หิว อยากจะนอนไปอ่ะ สนุกป่ะชิลป่ะ อยากจะอยู่นี่ไหม ไปกินข้าวกัน ไป เอาตัวไปนะ ตัวข้างเขาค่อยทำเดี๋ยวนั่งอยู่ ผมกับน้องต้นไผ่ก็ หิวข้าวแล้วนะทุกคนนะ ก็ได้เตรียมข้าวอะไรกันเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะออกไปหาใบตองนิดหน่อยนะทุกคนนะก็เพื่อที่จะ ได้อารมณ์นะทุกคนจะได้กินอร่อยอร่อยนะฮะก็โอเคผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปหาใบตองก่อนนะครับ ทุกคนผมกับน้องต้นไผ่ก็ได้ไปหาใบตองมาแล้วนะไหนนี่นะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกินข้าวกันเลยไป ต้นไผ่ไปหาใบอะไรมาให้พี่อันหนึ่ง ใบอะไรก็ได้ใหญ่ๆ ต้นไผ่นะมันไม่หรอก โอเคเราเนี่ยกินกัน อืม อร่อยเลย เฮ้ย นางเผือก เฮ้ยนางเผือก นางเผือก เฮ้ยจะเพียบบอกคอน้องทำไมปล่อย ปล่อยใจเย็นนางเผือกใจเย็น นาง นางปล่อยน้องเร็ว อันนึงใจเย็น ทุกคนครับ นางเผือกเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นางปล่อยน้องก่อน นางเผือก ต้นไผ่เป็นไรเปล่า อ่ะดีๆเป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะ นางเผือก นางเผือก นางเผือกเป็นอะไรเนี่ย
ว่า ข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนร้าย
ทำไมล่ะครับไอ้นี้เขาเป็นน้องข้าเอง
ข้าคิดแอบตามเจ้ามา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ข้าไม่เคยเจอหน้าเจ้าเลย
โอเคครับนาง อันนี้คือเขาเป็นน้องผมแท้ๆเลยครับแล้ว นางเผือกได้กินข้าวมาหรือยังครับ
ข้ายังไม่ทำอะไรมาเลย ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับนางเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งกินข้าวด้วยกัน ไหมครับ
ได้
โอเคครับนางไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งกินข้าวกันไปน้องต้นไผ่ไปเป็นอะไรไหม โดนบิดคอนะดีไม่เป็นไรนะยังยิ้มได้อยู่เลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเนี่ยกินข้าวกันต่อดีกว่า นี่ครับนะ ทุกคน นี่นะกับข้าวผมก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเป็นไข่ปลาทูนะทุกคนนะ มีแค่นี้นะทุกคน นี่นะนั่งเดี๋ยวนางนั่งข้างหน้าตรงนี้เลยครับ นี่นางจะทำร้ายน้องอีกไหมเนี่ย
ไม่ทำแล้ว
นี่เขาเป็นน้องแท้ๆของข้าเลยนะ
ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าไม่รู้
ผมเนี่ยอยากจะบอกนางนะว่าน้องเขาเนี่ยผมก็ไปเจอที่ป่ามาเหมือนกัน แต่ถ้าผมเจอคนอื่นเนี่ยผมจะไม่ยอมให้ใครเอาเด็กๆไปเลยผมก็เลยต้องบอกคนอื่นว่าเป็นน้องแท้ๆเพื่อป้องกันนะ ตะกี้นี้โชคดีมากเลยนะที่นางบีบคอน้องไม่เป็นไรนะ เป็นไรไหม นี่ครับทุกคนเราก็กินข้าวกันได้เนี่ยนะ โอเคครับ นางไม่ทำแล้วใช่ไหม
ข้าไม่ทำแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย จะกินข้าวกันก่อนแล้วผมเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์นะ นางอยากรู้ไหมครับว่าคืออะไร
ข้าอยากรู้
ผมยังไม่บอกดีกว่านะเดี๋ยวเรากินข้าวให้เสร็จกันก่อน มา
ได้
เนี่ยทุกคน กินข้าวไม่ค่อยอร่อยเลยนะทุกคนนะมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะกินน้องตัวไผ่กินเลย เนี่ยเรากินข้าวอยู่กันเลยจับกินเลยไม่ต้องเกรงใจ ดูครับเหมือนนางเนี่ย ไม่เคยกินข้าวกับผมนะทุกคนนะเหมือนนางจะเกรงๆหน่อยนะ กินน้องตัวไผ่กินนั่งกินดีๆน้องตัวไผ่นั่งกินดีๆนั่งเลย นั่งดีๆ นู่นนะทุกคนนะจะเป็นของที่ผมน่าจะเซอร์ไพรส์นางนะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยนะทุกคน นี่ครับ นี่เลยกินกันก่อน ผมรู้สึกว่ามันจืดๆมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองออกไป หา บางสิ่งบางอย่างนะทุกคนนะ เอามาทำมากินกับข้าวแทนนะทุกคน กินอย่างนี้มันไม่ค่อยอร่อยนะ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปตรงนู้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปหาดูผักนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะมีผักหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราหาดูกันก่อนครับ เฮ้ยทุกคน ผมเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย น้ำพริกแรปเปอร์นะทุกคน ใช่ไหม นี่น้ำพริกแรปเปอร์นะ เฮ้ย ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย ใช่น้ำพริกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออเนี่ยทุกคน เป็นน้ำพริกนะ ใครเอามาทิ้งไว้วะ มีอีกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ กินกับข้าวเนี่ยอร่อยเลยนะทุกคนนะ น้ำพริกนี่นะ จะเป็น น้ำพริกแรปเปอร์ครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะพี่นะ เดี๋ยวกันนะ มีหรือเปล่านะ เฮ้ย พี่ซี เจอแล้ว เฮ้ย ใครเอามาทิ้งก็ไม่รู้นะทุกคนนะ อันนี้จะเหลือแค่ครึ่งนะทุกคน ใครมาทิ้งวะ มีแค่นี้ก็กินได้แล้วนะทุกคนนะ น้ำพริกกับข้าวนะ แล้วก็ผักนะ ไม่จำเป็นต้องมีพวกเนื้อหรืออะไรก็ได้นะทุกคนนะ นี่นะ ไปเดี๋ยวเราลองเอาไปให้เพื่อ น้ำเผือกกับน้องต้นไผ่นะ เผื่อน้องๆเนี่ยชอบกันนะ ไป กินข้าวอร่อยไหม
อร่อย
โอ้รอผมนานไหมเนี่ย
ไม่นาน
นี่ลองดูของชนิดนี้ ลองกินดู นี่นะ จะเป็นน้ำพริกแรปเปอร์ครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองกินกับข้าวนี้ดูนะ เนี่ยน้ำพริกประมาณนี้นะทุกคน นี่ครับ ดูน่ารับประทานมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองชิมกันดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ ก็จะให้นางเผือกเนี่ยลองกินด้วยนะ นางเผือกเคยกินน้ำพริกไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอครับ
ใช่
นี่น้องต้นไผ่อยากลองกินไหมเคยกินไหม นี่น้องก็ไม่เคยกินน้ำพริกนี่นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะให้นางเผือกเนี่ยลองชิมดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะนางลองกินก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะทำดีๆนะต้นไผ่ ค่อยๆทำดีๆทำดีๆค่อยๆทำดีๆดูให้มันทำน่ากินอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกินดูนะพี่ซีนะ
อร่อยมากเลย
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
ใช่เหรอครับ
ใช่
อันนี้เอาความจริง
จริง
นางโกหกผมไหมเนี่ย นางเผือกบอกว่าอร่อยนะทุกคนนะ เนี่ย
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หวาน
หวานไหม
ๆกำลังพอดีเลย
รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
รสชาติเผ็ดหวาน
เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องลองชิมดูบ้างแล้วนะทุกคนนะ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องลองครับ นี่ครับ
อร่อย
อร่อยไหมเจ้า
อร่อย
อร่อยมากเลยครับ ถึงจะหยุดกินต่อไม่ได้นะทุกคนนะ ต้นไผ่ค่อยๆกินดีๆอร่อยไหม แบบ เต็มคำเลยนะ นี่เป็นปลาทูทุกคน สุดยอดเลยครับพี่
เจ้ากินไหม
กินเลยกินเลย
น้ำเผือกกินไหมครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ต้องเขิน กิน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 เสร็จแล้วก็ ผมจะมีอะไรบ้างเซอร์ไพรส์ไปอย่าง กินกันเกลี้ยงเลยนะ เป็นไง รสชาติเนี่ยอร่อยสุดๆเลยครับทุกคนนะ นางเผือกบอกว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะเกลี้ยงเลยนะต้นไผ่ อร่อยไหม นี่สุดยอด นางเผือกอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อย
นี่ครับ นางบอกว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับตัวนางเผือกบอกว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะ ดูนางเผือกยังหยิบกินเรื่อยๆนะกับน้องต้นไผ่นะ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราเนี่ย กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวเราเนี่ยเซอร์ไพรส์นางอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ
ขอบใจมาก อันนี้คืออะไรเหรอเจ้า
น้ำส้ม
นางเผือกไม่เคยเจอหรอครับ
ข้าไม่เคยเจอมาก่อนเลย
น้ำสตรอเบอรี่
นี่ครับก็น้องต้นไผ่ก็รู้ดีแล้วนะว่าคือน้ำอะไรนะน้องนี่กินบ่อยนะนี่ก็จะเป็นนางเผือกนางเผือกบอกว่าไม่เคยเจอนะนางเผือกบอกว่าคือน้ำอะไร เป็นน้ำส้มนะไม่มีพิษไม่มีอะไรครับนาง กินได้ปกติเลยครับ นางเผือกลองแกะกินเลยครับแกะตรงข้างบนนี้เลยครับ
แกะตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวข้าไปล้างมือก่อน
มาเดี๋ยวผมแกะให้ไม่เป็นไร เนี่ยตัวเดี๋ยวผมจะแกะให้นางเผือกก่อนนะ อ๋อ นี่ครับนาง
ขอบใจ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
น้ำส้มนะทุกคน นางก็ไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วอยู่ข้างในเนี่ยได้กินแบบนี้ไหมฮะ
ข้าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย มีแต่ของแปลกๆนะที่เจ้ามาให้ข้า
นี่ครับทุกคน ล่าสุดครับ น้องต้นไผ่กับนางเผือกเนี่ยสนิทกันมากเลยนะก็ตะกี้นี้ผมเห็นเนี่ย ยังจะทำร้ายกันอยู่เลยนะฮะ ตะกี้นี้เห็นนางเผือกเนี่ยวิ่งมาบีบคอน้องต้นไผ่เนี่ยอย่างไวเลยนะตอนที่เจอกันทีแรกนะทุกคนนะ แล้วหลังจากกินข้าวเสร็จนะดูดิ สนิทกันไวมากเลยครับทุกคนต้นไผ่ เป็นไงพี่เขาดีไหมดีไหม หนูชอบไหม นิสัยพี่เขาดีหรือเปล่า เดี๋ยว เล่นไม่สนใจผมเลยนะตอนนี้น้องต้นไผ่นะ นางเผือกครับ
ว่าไง
น้องเขาคนนี้เป็นยังไงครับ
ดีมาก
เขานางเผือกรู้สึกว่าเขาดื้อไหมอะ
ดีมาก
ดื้อ ดื้อทุกคนดูอะล่าสุดสนิทกันแล้วนะทุกคนนะนี่แบบไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะ ไม่รู้ว่าสองคนนี้เนี่ย กลับชาติมาเกิดหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็สนิทกันเลยครับทุกคน เนี่ยทุกคนก็ ผมมีอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ จะแนะนำนะ ผลิตภัณฑ์นะทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะทุกคนนะ น้ำพริกของพี่ชายผมเลยนะแท้ๆเลยนะทุกคนนะ นี่เลยนะ เดี๋ยวผมนะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างๆนี้นะทุกคนนะ นี่นะ add ไลน์มาได้เลยนะทุกคนนะก็อย่าลืม add นำหน้าด้วยนะก็นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ด้านข้างนะทุกคนนะ นี่นะก็ไลน์เพจนี่ทักมาได้เลยนะอย่าลืม add หน้านะ นี่นะ โอเคเป็นน้ำพริกแรปเปอร์กะเหรี่ยงนะทุกคนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ PFC นะ นี่นะก็ PFC ท่านใดที่อยากได้ก็ สั่งมาทักไลน์มาได้เลยนะครับผม นี่นะทุกคนนะก็นางเผือกก็ได้ลองกินแล้วนะนางเผือกบอกว่าอร่อยมากเลยนะ นี่นะพี่ซีนะ ก็จะได้เต็มกระปุกประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะ กระปุกถูกมากเลยนะทุกคนนะกระปุกหนึ่งเนี่ยไม่ถึง200นะทุกคน กระปุกนี้น่าจะประมาณ ไม่ถึงหลักร้อยด้วยมั้งทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ นี่นะก็ทักไลน์กันมาได้นะทุกคนนะ ก็ฝากหน่อยนะทุกคนนะเป็นของพี่ชายผมนะ นี่นะน้ำพริกอร่อยมากเลยนะทุกคนนะน้ำพริกแรปเปอร์นะผม ก็ผมการันตีเลยนะว่าอร่อยมากจริงๆครับขนาดนางเผือกเนี่ย ชอบมากเลยนะกินกันหมดเลยอะทุกคน ดูกินกันมุมมามกระจายเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะต้องเคลียร์หน่อยๆด้วยนะ ดูล่าสุดทั้งสองเนี่ยก็สนิทกันมากเลยนะทุกคนดูอะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาของบางอย่างนะเซอร์ไพรส์นางเผือกนะทุกคนนะ นี่นะก็จะมีรองเท้านะทุกคนก็นางเผือกเนี่ยไม่มีรองเท้าใส่เลยนะทุกครั้งที่ผมมานะผมไม่เคยเจอนางเนี่ยใส่รองเท้าออกมาเลยนะ ผมก็เลย ตั้งใจจะซื้อรองเท้ามาเซอร์ไพรส์ให้นางนะตอนนี้นางเนี่ยยังไม่รู้เลยนะทุกคนนะ ว่า ผมเนี่ยจะเซอร์ไพรส์อะไรนะ โอเคครับทุกคน ก็อย่าลืมนะฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะน้ำพริกแรปเปอร์นะ นี่นะผมอร่อยมากเลยนะการันตี
ไม่ทนดีกว่า
นี่นะ โอเคครับทุกคน
นี่นะครับจังหวะนี้
เนี่ย จะเป็นรองเท้านะแล้วก็อยู่ในกระเป๋าผมนี่นะ นี่ก็ยังมีเลยนะทุกคนนะ นี่นะ ยังดี โอ้นี่ก็มืดละ นางเผือกจะกลับตอนไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวข้าจะกลับแล้ว
อ๋อจะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่
ก็อีกสักพักหนึ่งถ้านางกลับผมก็จะกลับแล้วครับ ก็อันนี้ผม จะเซอร์ไพรส์นางอะไรบางอย่างนะ ก็ จะเป็นนี่นะน้องต้นไผ่ลุกขึ้นหน่อยเร็ว หยิบของให้พี่เขาหน่อยเร็ว นี่ก็จะเป็นกล่องนี้นะทุกคน
สวยมากข้าขอบคุณเจ้าทั้งสองมาก
สวยไหมฮะ
สวยมากเลย
นี่จะเป็นคู่สีแดงนะทุกคนก็ไม่รู้ว่านางเนี่ยชอบหรือเปล่าแล้วเอาความจริงชอบไหม
ข้าชอบมาก ชอบมากเลย
ดู
ขอบใจเจ้ามากเลยนะ
จริงๆผมเนี่ยอยากจะให้นางเนี่ยไปฝากเด็ก12นิ้วนะทุกคนนะ แต่ของนางเนี่ยผมแอบไว้อยู่นะ
สวยมาก
นี่นางจะ กลับแล้วเหรอครับ
ข้าจะกลับแล้ว ข้าต้องกลับแล้ว
นางชอบไหม
ชอบ ชอบมากเลย
นี่ครับทุกคน
ขอบคุณเจ้าทั้งสองมากเลยนะ
ก็ เห็นนางไม่มีรองเท้านะดู ผมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ด้วยรองเท้านางนะก็แป๊บหนึ่งนะนาง ผมมีอีกอย่างหนึ่งนะ
ได้
จะให้นาง
อะไรเหรอ
น้องต้นไผ่หยิบ นี่ครับ
สวยมากเลย อุ๊ย ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ
เฮ้ย ทุกคน
ข้าขอบคุณเจ้ามากเลย
เดี๋ยว <laughs> นางเผือก
สวยมาก
โอเคครับ โอเค
ขอบคุณมากเลยนะ
อ่ะ
ข้าต้องกลับแล้ว ข้ากลับก่อนนะ
อันนี้เอาไปให้น้องเจ้า อันนี้ของเจ้า
ขอบคุณ
นี่ครับนางเผือก อันนี้ของเจ้านะ แต่อันข้างล่างเนี่ยคือของเด็ก12นิ้วนะที่เจ้า ดูแลเขาอยู่อย่าลืมเอาไปให้เขาด้วยนะ
ได้ แล้วเจ้ามีอันนั้นอีกไหม
โอเคครับ อะไรครับ
ไอ้ที่กินกับข้าวอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ที่กินกับข้าวอ่ะ
ที่ผมไปหามาใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมใช่ใช่
นี่เหรอ
ข้าขอได้ไหม
นี่เหรอครับ
ใช่
เอ้าเจ้าอยากไปทำอะไรอ่ะ
ข้าจะเอาไปกิน
อ่ะเจ้าชอบกินด้วยเหรอ
อร่อยมาก ข้าชอบมากเลย
โอเคได้ดิเดี๋ยวผมเนี่ยให้นางเอาไปเลย เนี่ย
ข้าขอบคุณมาก
โอเคครับ
ข้ากลับก่อนนะ
เดินทาง
เดินทางปลอดภัย
นี่น้องต้นไผ่เดินทางปลอดภัยนะโอเค ไว้เจอกันครับ เข้าไปแล้วนะทุกคนนะ ไปต้นไผ่ เดี๋ยวเราเนี่ยเก็บอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็มืดแล้วนะครับผม นี่นะ ต้นไผ่ทอดไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันแล้วทุกคนเดี๋ยวผมนะขอเก็บของก่อนนะ ตอนนี้นางเผือกก็ ไปแล้วนะทุกคนนะ นางได้ไปแล้วนะผมหายไปแล้วนะฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอเก็บอุปกรณ์สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชมผมกับน้องต้นไผ่ก็อาจจะเดินทางกลับแล้วนะทุกคนนะผมกับน้องก็ได้เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ จะมืดแล้วนะทุกคนนะเราก็ต้องรีบออกจากที่นี่นะทุกคนก็นางเผือกก็ไม่ได้มาอีกแล้วนะทุกคนนะโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็ได้เซอร์ไพรส์ นางเผือกด้วยรองเท้านะทุกคนนะก็เห็นว่านางเผือกเนี่ยไม่มีรองเท้าใส่นะผมก็เลย ซื้อรองเท้ามาให้นางนะครับผมกับเด็ก12นิ้วที่อยู่กับนางนะทุกคนนะก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชอบนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฝาก PFC ท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องต้นไผ่เนี่ยได้ทำคลิปต่อไปก็สำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับผมเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม